Kaerimashou กลับบ้านกันนะ นัดคุง วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่เป็นแนว Visual Novel คือแบบเป็นภาพเล่าเรื่อง ที่สำคัญคือเป็นเกมแนวญี่ปุ่น เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังจะเดินกลับบ้าน แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าวันนี้เขาจะใช้เส้นทางลับหน่อยนะ ลัดกลับบ้านดีกว่า จะได้เร็วขึ้น แต่เรื่องราวจะสยดสยองแค่ไหนเกิดอะไรขึ้นกับเขา ติดตามดูให้ดีในเกม Kaerimashou กลับบ้านกันนะนัดคุง เย็นวันหนึ่งหลังโรงเรียนเลิกที่แสนสงบ เฮ้อ วันนี้ ฉันซ้อมฟุตบอลเหนื่อยมากเลย คนนี้ชื่อยูคุงนะครับ ตัวละครเอกของเรา ฉันหวังว่าฉันจะได้เดินกลับบ้านตอนที่พระอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้คงเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้แล้วอะดูเหมือนพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว บางทีถ้าฉันใช้ทางลัด เดินผ่านซอยนั่น ก็อาจจะไม่แย่เกินไปหรอมั้ง อย่างน้อยก็ได้กลับบ้านเร็วขึ้นหน่อยนึงอ่ะใช่ไหม แค่ต้องเดินไปให้สุดทางก็พอแล้ว แล้วมิยุครับ เพื่อนสาว ฮ่าฉันรอเวลานี้มานานแล้วยู วันนี้แหละ ฉันจะสารภาพความรู้สึกของฉันให้ได้เลย อ๋อ น้องมิยุเขาแอบหลงรักยูคุงไง ถือกระดาษเห็นไหมถือจดหมายรักมาด้วย คลั่งรักประมาณนั้น ฉันจะไม่ยอมให้นายหนีไปแน่คราวนี้ เราก็บังคับได้นะ เดินกลับบ้าน วิ่ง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  เดินเดินอ๋อแล้วบังคับไปแค่ซ้าย มีเสียงคนวิ่งตามกูมา มีเสียงคนเฮียมะเนี่ย เธอจับนายได้ ยูคุง อีนี่แปลกๆแหละ ทรงแบบเกมญี่ปุ่นที่ตัวละครตาเหลือกๆแบบเนี้ย อารมณ์แบบยันเดเล่นิดนึง ยูคุง เรียกกูทำไม มิยุจัง ตกใจหมดเลยอ่ะ ฉันเกือบจะหัวใจวายเลยนะเนี่ย นั่นอะไรของเธอเนี่ย <laughs> ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอคงจะประหลาดใจละสิ ที่ฉันจับเธอได้อ่ะ <laughs> ก็จริงนะ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ เธอจะใช้ทางลัดกลับบ้านเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ มิยุ <laughs> ไม่ใช่หรอกจ้า ฉันตามเธอมาเพราะว่า ฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง แต่ว่าฉันว่าตรงนี้มันแปลกเกินไปที่เราจะมาพูดเรื่องพวกนี้กันนะ แถมอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มีแค่เราสองคนด้วย งั้นเราเดินต่อกันดีไหม เฮ้ย เธอใจดีจังเลยอะยูคุง เธอมักจะใจดีกับฉันตลอดเลย ถ้าอย่างนั้นนี่คือเรื่องที่ฉันอยากจะบอกเธอเสมอมา คือ ฉันมีใจให้เธอยูคุง ฉันชอบเธอนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี้ย ฉันเป็นแฟนตัวยงของเธอเลยนะ ฉันดูตอนที่เธอแข่งฟุตบอลทุกตอนเลย แล้วก็ แอบดูเธอจากห้องเรียนไกลๆด้วย ฉันแค่รู้สึกว่าเธอเท่มาก แล้วก็หวังว่า เธอจะ รับความรู้สึกของฉันเอาไว้ มิยุ ขอบคุณนะที่บอกความรู้สึกออกมาตรงๆ คงต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยสินะ แต่ฉันไม่คิดว่าฉันจะสามารถรับความรู้สึกของเธอเอาไว้ได้ตอนนี้นะ ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันยังไม่รู้จักเธอดีเลย ตอนนี้ฉันคงมองเธอเป็นได้แค่เพื่อนเนี่ย หวังว่าเธอคงเข้าใจฉันนะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ดูสีหน้าน้องเปลี่ยนแล้วครับ สายตาเปลี่ยนไป ฉันขอโทษจริงๆนะมิยุจัง ฉันว่าเรายังมีเวลาให้เรียนรู้กันและกันอีกนะ แต่ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนายหมดแล้ว ฮะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนจิตใจดีแค่ไหน รู้ว่าเธอรักฟุตบอลมากแค่ไหน รู้ว่าเธอน่ะเป็นมิตรกับทุกคนในชั้นเรียน แล้วก็รู้ว่าเธอมักจะแอบหลับระหว่างชั้นเรียนเสมอ รู้ว่าเธอชอบลืมร่มในวันที่ฝนตก และฉันก็รู้ว่าเธออาบน้ำนานแค่ไหน แล้วก็รู้ว่าเธอน่ะ นอนหลับ แบบไหน แล้วก็รู้ว่ารู้ทุกอย่างเฮียดูหน้าแม่งมาแล้ว ในขณะที่หน้ายูคุง อะไรของเธอเนี่ย เธอรู้ได้ยังไงมันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่นา เพราะว่าฉันหลงรักเธอมาก ตั้งแต่วันแรกที่ฉันเห็นเธอยิงประตูได้ ฉันก็คลั่งรักเธอหนักมาก วันนั้นที่ฉันเห็นเธอ มันช่าง หล่อจนแบบลืมหายใจอ่ะ ฉันอยากจะเห็นให้มากกว่านั้น มากกว่านั้น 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 เออ มิยุจัง ฉันว่าฉันควรกลับบ้านแล้วนะ เธอก็ควรจะกลับบ้านด้วยอ่ะ ฮะ ถ้าอย่างนั้น นายจะรู้จักกับฉันมากขึ้นได้ยังไงล่ะ มากับฉันสิ ฉันจะให้เธอได้รู้จักฉันทั้งหมดเลยอ่ะ <laughs> รับรองว่า เธอจะต้อง กล้มลงคุกเข่าให้กับฉัน กลับบ้านด้วยกันนะ จบแล้วครับ จบแล้วฮะ อะไรครับเนี่ย กูต้องหนีให้ได้ปะวะ กูหนีไม่ได้ ยังไงก็หนีไม่ได้ แล้วจะหนีได้ยังไงอ่ะ มันหนีไม่ได้ เอาใหม่ มองหลัง เฮ้ย อ๋อ มันแอบ มันแอบ ไอ้เหี้ย โอ้ my god ใกล้มาก มันอยู่ใกล้มาก แค่แยกเดียวเอง อยู่ตรงนี้แล้วครับเนี่ย เอ้า เราจับมันได้ครับรอบนี้ you caught her มิยุจัง แล้วบทจะเปลี่ยนไหม อย่าคิดว่าฉันจะไม่รู้นะว่าเธอตามฉันมาเนี่ย ตามฉันมาทำไม ไม่จ้ะฉันแค่ใช้ทางลัดเหมือนกันน่ะ อ๋อโอเค ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะ เธอกลับบ้านคนเดียวได้ใช่ไหม อยากให้ฉันเดินไปกับเธอหรือเปล่า ดีเลยจ้า แต่ว่าบ้านของนายนะอยู่ใกล้มากกว่าบ้านฉันนะสิ ฉันไม่อยากจะรบกวนคุณน่ะอ้าว แล้วรู้ได้ไงว่าบ้านฉันอยู่แค่นี้ คือพอดีฉัน เดินผ่านบ่อยๆตอนที่ฉันไปโรงเรียนน่ะ แล้วฉันก็ เห็นเธออยู่แถวนั้นพอดีอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ผมไม่คิดว่าผมจะเคยเห็นมิยุจังเลยนะ ตอนที่ผมเดินมาโรงเรียนน่ะ ถ้าอย่างนั้นวันหลังถ้าเจอกันก็ทักทายกันบ้างแล้วกันนะ ยังไงก็ตาม นั่นจดหมายอะไรเหรอที่ถือมา อ๋อ ลืมไปเลยพอดี ฉันควรจะทิ้งมันไปที่โรงเรียนน่ะ นายไปก่อนก็ได้นะโอเค ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ไปเลยจ้า ดูแลตัวเองดีๆนะ โถ่เอ้ย ไม่คิดว่าเขาจะจับฉันได้เลย แม่งเอ้ย ไม่น่าเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็สารภาพรักไม่ได้นะสิ ยังไงก็ตาม ฉันจะคอยจ้องมองนายจากที่ไกลๆ และสักวันหนึ่ง ฉันจะต้อง ตามนายให้ทันให้ได้เลย <laughs> กูจะถึงบ้านไหมเนี่ย นี่เล่นไป2แบบนะครับ แบบแรกคือโดนเขาจับ แบบที่2คือจับเขาได้ มันจะมีแบบที่แบบ เราถึงบ้านไหมวะ แม่งมองไกลมาก สงสัยอันนี้เล่นด้วยความสงสัยว่าแบบ จะมีวันที่เราโดนจับได้หรือเปล่า รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง อย่างนี้ได้ ห่างครับยังห่างอยู่ แค่ต้องไปให้สุดทางนั่น ต้องไม่โดน เย้ ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย นี่มาถึงบ้านเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย ดีใจจังเลยที่ฉันใช้ทางลัดนั่น แต่แย่จังเลยที่พ่อกับแม่น่ะไม่อยู่บ้าน อย่างน้อยแม่ก็เตรียมอาหารเย็นไว้ให้ฉันนะ เฮ้ยฉันว่าเดี๋ยวฉันไปเล่นเกมหลังจากที่ฉันกินข้าวเสร็จดีกว่า วันนี้บ้านเป็นของฉันทั้งหลังเลย จุดจุดจุด เป็นของพวกเราต่างหาก อ้าว อีนั่นตามมาถึงบ้านเลยว่ะ เรียบร้อยนะ ผมว่าน่าจะมี 3 แบบนะครับ แบบแรกคือโดนจับได้ แบบที่ 2 คือจับมันได้ และแบบที่ 3 คือกลับถึงบ้านได้ และนี่คือเกม Kaerimashou กลับบ้านกันนะยูคุง ตอนแรกเป็นนัดคุงอันนี้เป็นยูคุงนะก็เป็นเกมหลอนๆนะครับสำหรับชายหนุ่มรูปงามที่ถูกสาวโรคจิตแอบตามถึงบ้าน รู้ทุกอิริยาบถใครที่แบบเป็นหนุ่มฮอตก็ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกัน อย่างพี่เนี่ยเวลาพี่เดินกลับบ้านพี่หันหลังตลอดเลยนะครับ หันหลังคือไม่ได้ระวัง แต่ว่าพี่กำลังหาเหยื่ออยู่ พี่คือ hunter ต่างหาก และพี่ไม่ใช่เหยื่อ เดินใกล้ๆพี่ระวังกระเป๋าด้วยนะครับผม ล้วงนะครับผมล้อเล่น โอเค คราวหน้าจะมีเกมอะไรมาเล่นให้ดูก็รอติดตามให้ดีวันนี้ Kaerimashou กลับบ้านกันได้แล้วครับทุกคน ฝันดีครับ สวัสดีครับ